สวยครับพี่สวยครับสวยครับพี่ เออสวยพี่หัวแตก
มาได้เวลาโชว์ของใหม่ โชว์ให้เด็กมันดูซะหน่อย จะโชว์การยิงที่เท่ให้ดูจากตัวละครตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของเราที่ได้มา ว่ามันจะใช้งานได้ดีขนาดไหนต้องมาดูกันนะฮะ มาแล้วมาแล้วจังหวะนี้ เฟสเฟสครับ มึงเฟสมึงเฟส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  เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอาใกล้ใกล้กูก่อนเฟสเฟสเออเฮ้อมาถึงกูตายเลย มาถึงกูก็ตายเลยแม่ เฮ้ยไม่มีใครซ้ำเราเว้ย แต่บัฟไม่ขึ้น เออเฮ้อกูตาย อินิชาแม่งยิงกู เอาเอาล้างล้างไอ้น้องล้างล้างเออเฮ้อ เอาเสียงเด็กโผล่มาจากไหนเนี่ยเออ รอบนี้ต้องฟาร์มาเท่านั้นนะครับที่จะแก้เกมนะฮะ ต้องฟาร์มาเท่านั้นนะฮะ ยังไม่ได้โชว์สกง skill อะไรให้เด็กมันดูเลยแม่ง นะฮะ ฮัลโหล เฮ้ยไม่มีใครทักเราเลยว่ะ
มาเลย
เอาเอาเป็นอะไร เดี๋ยวนะดูก่อนมีคนไหม มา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 แล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวดูดูนะครับ โอเคเราล้มแล้วนะครับเมื่อเราล้มนะครับเราก็จะสามารถฮิวตัวเองได้นะครับแต่ว่าเราจะฮิวได้เฉพาะในวงนะครับ รวมทั้งเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในวงก็จะสามารถฮิวได้เช่นกันนะฮะแต่ว่าข้อเสียของมันคือมันจะไม่เหมือนอโลกครับอโลกนี่คือมันจะ วิ่งไปฮิวได้ตลอดเวลาเลยนะฮะรวมทั้งเพื่อนร่วมทีมด้วย เดี๋ยวนะเฮ้ยเหมือนมีใครจะต่อยกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไก่ไก่ไก่ต่อยกูโอ๊ยไก่ต่อยกู เออดีมากเพื่อนแหมเยี่ยมจริงๆเลย ช่วยไปหน่อยช่วยไปหน่อย หนึ่งเท่านะครับงานนี้โอ้โหกูไม่ชอบเลยอ่ะด่านนี้นะครับ เวลาจะฮิวเลือดนะครับ ให้คุณอยู่กับที่นะฮะ
ไหนล่ะ
พยายามอยู่ในวงเอาไว้นะครับ แต่ถามว่าจะเปิดบัฟได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เปิดเมื่อไหร่ก็ได้ครับ จะฮิวเลือดตัวเองเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ขอแค่ว่าพยายามอยู่ในวงเพื่อฮิวเลือดตัวเองแค่นั้นก็พอนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่สำคัญ โอเคป้าย ใครปาระเบิดประทัดมาวะ โอเค จังหวะนี้ครับฟาร์มาสครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ ถ้าไม่แน่ใจศัตรูเอ่อฝั่งเราวิ่งไปแล้วนะครับ สองคน
แม่
อ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว บนดาดฟ้าบนดาดฟ้า โอเค หลมหนึ่งครับ เก็บไปหนึ่งครับ จังหวะนี้
ร้อยร้อย ปาดเดียวเฟี้ยวฟังแล้วแม่ที่เสื้อชอบแล้ว
ไอเด็กนี้ก็พูดอะไรงงแงงงงแงงไปหมด งานนี้มึงเสร็จ เรียบร้อยเก็บสอง
ข้างว่าโต เทขันมาพูด ครับเพื่อคนเต็มใจ
ก็ ก็ย้ำอีกครั้งนะฮะ ถ้าจะชุบชีวิตตัวเองเนี่ย คุณผู้ชมต้องเปิดบัฟก่อนนะครับ ถึงจะสามารถชุบชีวิตตัวเองได้นะครับ มันก็จะสามารถเพิ่มเลือดตัวเอง แล้วก็เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับผมนะฮะ
อีกเพลงหนึ่งนะ อีกเพลงนึงนะเพื่อน เดี๋ยวรอร้องได้เลย
ก็แผนเดิมครับที่เราวางเอาไว้ ขึ้นไปข้างบนแล้วแล้วดักยิงตรงหน้าต่างนะครับ <laughs> โดน
เฮ้ยช่วยมาชุบเราหน่อย
โดน <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยว ล้มหนึ่ง ล้มสอง เรียบร้อยครับ เก็บสอง โคตรโหด บอกเลยว่าโคตรโหด อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยว ข้างหลัง เปิดบั๊ก เออเหอะ ไม่ทัน <laughs> กดฮิวไม่ติดนะครับ ฝากความหวังเอาไว้ นายสู้ๆ มันหลบ มันหลบ ไม่โดน ไม่โดน มาแล้ว มาแล้ว มันมาข้างหน้า เรียบร้อย แหมเยี่ยมจริงๆเลยนะฮะ บอกเลยว่าวันนี้ว่าสุ่มทีมมาโคตรดีเลยนะ ไม่ใช่ว่าเหมือนครั้งที่แล้วนะ สุ่มไปโอ้โห เจอแต่ ผู้เล่นไม่ได้เรื่องครับ
สไปเดอร์แมน อ้าว ทำไมไม่มีใครพูดเลย
เอาใครก็อยากจะพูดกับมึงละ เออ
ทำไมไม่มีคนพูดกับเรา เจอคนเจ็บคนที่กันกินฉันผมเจ็บเรานั้นฉันไม่เคยจับฉันจะลืมไม่ไหว
เล็งครับ เล็งไว้เล็งไว้ อืม มันไปไหนวะ เดี๋ยว
เธอ
หลบก่อน
มันไม่มีใครบ้าง
<laughs> โอเค
มัน
งานนี้ขอตบ ขอตบ ตบ ตบ เออ ตบหนึ่ง ตบไปหนึ่งแล้วนะฮะ เรียบร้อยครับ เก็บไปตัวเดียวเองอะเก็บไปตัวเดียวเอง เอ้ย เพื่อนล้ม เปิดบัฟฮิว นะครับ ไอ้เดี๋ยว โอ๊ย เอา ไอ้ห่าคุณล้มไปด้วยเลย ครับ ก็สังเกตได้นะครับว่าเราสามารถชุบตัวเองได้ แล้วก็สามารถชุบเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ แต่ว่าทางที่ดีเนี่ยเราควรไปซ่อนตัวนะฮะ แล้วก็เปิดบัฟฮิวเลือดตัวเองน่าจะดีกว่านะฮะ เพราะว่าไอ้ไอ้ตัวนี้มันฮิวเลือดอยู่กับที่ แล้วก็สู้กันแบบฝั่งต่อฝั่งน่าจะดีกว่า ดีกว่าเข้าไปบวกและชาร์จนะฮะ
นายมาช่วยเราด้วยนะ